เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน ภายนอกว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย มันดูแบบเป็นความคริสต์มาสคริสต์มาสนะ ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับรายการccraftedstudioและผมชื่อมิกนะครับ ก็ตอนนี้ตัวที่ผมสั่นๆนี่คือตอนนี้หนาวนะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมยังไม่ได้ออกแบบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาออกแบบพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งในการออกแบบนะครับก็
ธรรมดาแล้วก็คือในลูกแก้วมันจะมีบ้านนะครับเดี๋ยวก็จะออกแบบบ้านประมาณนี้ไปแล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างๆบ้านตรงนี้ แล้วก็จะมีลูกอมฐานนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
ดูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆคลิปนี้จะลงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะแต่ว่าผมทำไม่ทันนะไม่ว่างนะก็เลยมาทำลงในอาทิตย์นี้ก็ถ้าเกิดว่าหมดคริสต์มาสแล้วก็ไม่ต้องทำต้นคริสต์มาสก็ได้นะครับก็จะเหลือแค่บ้านแล้วก็หิมะก็เป็นบ้านธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในขวดโหลขวดแก้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างก็จะมีด้านล่างนี้เลยนะครับซึ่งในที่นี้จะเป็นการสร้างฐานของ Snow Globe นะครับก็จะทำเป็นวงกลมก่อนโดยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่21บล็อกนะครับ1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
แล้วก็ตรงกลางนะครับก็นับถอยหลังไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นั่นเอง แล้วก็ยืดออกมา10บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปเราก็จะมาวางตรงนี้ ด้านหน้านะครับใช้ไม้สีนี้สีเข้มนะวางด้านหน้า9บล็อกนั่นเอง1 2 3 4 5ด้านละ4บล็อกนะครับ1 2 3 4แบบนี้แล้วก็เราก็จะวางตัวนี้เช่นกัน ก็จะทำค่อยๆทีละ step นะครับก็ด้านละ9บล็อกนะครับถ้ารวมทั้งหมด9บล็อก โอเคนี่ก็จะเป็นแบบนี้ในส่วนต่อไปนะครับก็เราจะทำด้านขวาก่อนก็แล้วกันก็จะทำให้ดูเป็นวงกลมนะ นี่ก็วางด้านขวาตรงนี้2 2แล้วก็ตรงนี้2 2มันก็จะต่อกันแบบนี้นั่นเองเราก็ทำรอบๆไปเลยนะครับ แบบนี้ในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะวางบันไดกลับหัวนะครับกับด้านตรงนี้ แล้วก็สูงขึ้นไปอีก3บล็อก1 2 3แล้วก็ปิดไป แล้วก็ตามด้วยบันไดแบบนี้ แล้วก็แบบเป็นบล็อก นี่เราก็จะทำแบบนี้รอบๆไปเลยนะครับซึ่งอันไหนที่เป็นในส่วนของด้านหน้าเราก็ทำหันมาด้านนี้ก็จะมีทั้งหมด4ทิศนะนี่เราก็จะวางมาได้กับหัวตรงนี้เช่นกัน แล้วก็สูงทำเหมือนกับด้านหน้านั่นเองนะ ก็ ข้างละ2เนี่ยตรงนี้แล้วก็ด้านนั้น ที่เหลือก็กลับไปอีกด้านหนึ่ง ผมพูดอย่างนี้เรางงไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ย โอเคในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ปิดไปด้วยนะเพราะมันมีช่องว่างอยู่เราก็ปิดไป นะแบบนี้ โอเคตอนนี้เราได้ในส่วนของด้านนี้แล้วนะครับด้านต่อไปก็ทำเหมือนกันนะก็ไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรนะก็ทำเหมือนกันเลย ต่อไปเราก็จะเอาหิมะนะครับวางปิดไปเพื่อที่จะทำเป็นพื้นของตัวบ้านนั่นเองนะที่เราจะทำด้านในของลูกแก้ว โอเคตอนนี้เราก็ทำแบบนี้แล้วนะครับเป็นฐานของลูกแก้วนะในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำกระจกรอบๆเลยนะครับซึ่งกระจกนี่ค่อนข้างจะทำยากเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ป่ะนะแต่ว่าก็จะมาลองทำดูก็แล้วกันนะว่าค่อยช่ำชองเรื่องวงกลมอะไรแบบนี้นะคือทำมาทำได้แต่อาจจะใช้เวลานานมากๆ
2,000 years later.
โอเคตอนนี้เราก็ได้วงกลมแล้วนะครับซึ่งวงกลมนี่ก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่21บล็อกนะครับที่ผมทำนะ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาทำนานเลยแล้วนะ <laughs> ก็เลยเอาเป็นว่าผมตัดฉากมาทำข้ามมาตอนนี้เลยแล้วกันก็จริงๆไม่ต้องวงกลมขนาดนี้ก็ได้นะก็จะทำวงกลมในลักษณะยังไงก็ได้แต่ขอให้เป็นลูกแก้วอะไรเงี้ยจะได้ดูแบบเป็นสโนว์กรุ๊ปหรือว่าลูกแก้วนั่นเองนะ อาจจะเป็นขวดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็ จะเป็นแบบนี้เลย ข้างล่างตัวนี้มันยังดูแปลกๆใช่ไหมก็ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มในส่วนของบันไดด้วยก็ดีนะบันไดรอบๆด้านล่างให้ดูเป็นฐานนั่นเองนะ เราก็จะวาง รอบๆแบบนี้ไป โค้งๆเนี่ย ประมาณนี้จะได้ดูแบบเป็นฐานมากขึ้น มันก็ดูโอเคขึ้นมานะดูแบบเป็นฐานดูเป็นความมั่นคงมากขึ้นนะด้านล่างตัวนี้เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำในส่วนของบ้านที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ต้นไม้ตกแต่งให้ดูแบบมีความเป็นคริสต์มาสหน่อยนั่นเองนะซึ่งไอเทมที่ใช้ในการสร้างบ้านก็จะมีด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้นะแล้วก็จะมาเริ่มสร้างกันเลยตัวบ้านนะครับก็จะมีขนาดที่ 6x7 นะครับก็จะมาเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ไหน1 2 3 4 5 6อันนี้6บล็อกนะครับแล้วก็ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7ขนาด7บล็อก แบบนี้แล้วก็ความสูงสูง6นะครับ1 2 3 4 5 6ในแต่ละเสาสูง6บล็อกนะ นี่แบบนี้แล้วก็ตามด้วยไม้แปรรูปเราก็จะปิดทั้งหมดไปเลยก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะหน้าต่างอีกทีหนึ่งเราทำให้ดูแบบเป็นรูปทรงของตัวบ้านก่อน ก็จะเป็นตัวบ้านในลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเราก็จะต่อเติมเพิ่มมาอีกหน่อยเพื่อที่จะให้บ้านมันดูแบบไม่เป็นสี่เหลี่ยมไง โอเคเราก็จะวางไม้แปรรูปตรงนี้สูง2บล็อกแล้วก็ ตรงนี้สูง3อันนี้เราเว้นไว้นะครับไว้ใส่หน้าต่างแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะวางไม้นะครับสูง4บล็อก แล้วก็เว้นตรงกลางไว้เพื่อที่จะใส่ประตูนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นไม้แปรรูปนี่แบบนี้และในส่วนตรงนี้ อันนี้ก็ใส่ประตูโอเค และในส่วนที่เหลือเราก็ปิดตรงนี้ไป เหลือด้านในไว้นะครับ แบบนี้ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำหลังคากันนะครับหลังคานะครับเราก็จะเริ่มจากวาง slab อิฐตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้วางเป็นบล็อกแล้วก็สูงขึ้นทีละ step แบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องยื่นมาด้านหน้าอีกนิดนึงโอเคเพื่อให้มันเท่ากับตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็จะวางบันไดนะแล้วก็บันไดตรงนี้กับหัว แล้วก็ตามด้วย แบบเป็นบล็อกนะครับ แบบนี้ผมรู้สึกว่าผมควรที่จะเอากระจกออกแฮะงั้นเอาออกแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยทำทีหลังเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นกระจกลายกระจกเงาอะไรเงี้ยแล้วมันดูแบบตาลายไงก็ไม่รู้โหท่านผู้ชมดูแล้วแบบ อะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราทุบแค่ด้านหน้าน่าจะ พอมั้งนะ โอ้อย่างนี้หน่อยดูสบายตาขึ้นเยอะ โอเคหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นหลังคาด้านบนนะครับหลังคาด้านบนก็วางแบบนี้ขึ้นไปอีก1ชั้นนะครับ1บล็อก ตัวนี้อาจจะมีลายกระจกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ ดูได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะวางบันได brick นะครับวางไป2อันแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะวางเป็น slab แล้วก็ตามด้วยบันไดนะ แล้วก็แบบนี้เป็นบล็อกอันนี้ก็เป็นบันได slab นี่วางแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดนะ แล้วก็จะมีบล็อกแค่ตรงกลางตรงนี้ที่เหลือนะครับเราก็วางบันไดกับหัวด้านนี้ แล้วก็ตามด้วย slab นะเราก็จะได้หลังคาในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคในส่วนของหลังคาตรงนี้นะครับผมคิดว่าเราน่าจะทำแบบนี้เดี๋ยวทุบตรงกลางออกไปผมคิดว่าตรงกลางเนี่ยน่าจะใช้ บล็อกอันใหม่นะครับบล็อกวาสเตนอะไรก็ไม่รู้copper นะครับบล็อก copper สีนี้หรือว่าจะใช้ brick วางก็ได้นะครับแต่ที่ใช้ copper เพราะว่าผมไม่เคยใช้ทำหลังคาไงนี่ก็อยากจะลองไง <laughs> ลองแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวพอใช้ไปสักพักมันก็อาจจะเปลี่ยนสีไงขึ้นสนิมอะไรเงี้ย แต่มันก็ดูแปลกตาดิ โอเคตอนนี้เราก็ทำหลังคาเสร็จแล้วนะครับในส่วนต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนิดนึง แล้วต่อไปเราก็จะวางตัวนี้เป็นประตู ปั๊บแล้วก็ตัวนี้กระจกก็ที่ใช้สีขาวเพื่อจะให้ดูเหมือนฝ้านั่นเองนะ แบบมันเป็นฝ้าไง หนาวจัดอะไรเงี้ยส่วนตัวนี้ก็เป็นแท็บดอร์มันเป็นบานหน้าต่างนั่นเองนะ แล้วก็จะวางฟืนตรงนี้ด้วยก็แล้วกันปล่องไฟเดี๋ยวเราต้องทำปล่องไฟด้วยนะครับ ปล่องไฟเราจะทำ ประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่ก็โค้งมาหน่อยแล้วก็สูงสัก3บล็อกน่าจะกำลังดี ก็ตามด้วยไฟ ควันออกจากตัวบ้าน ก็จะวางประมาณนี้แล้วกันแล้วด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นที่ตัดฟืนแล้วตัวนี้ต้องเจาะหน้าต่างด้วยนะครับ ในเรื่องการตกแต่งนี่ผมยังไม่ได้ลุยนะก็จะเป็นการตกแต่งแบบลองทำมั่วๆนะ <laughs> ลองทำมั่วๆโอเคตอนนี้เราก็ได้ตัวบ้านแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะเหลือเจาะหน้าต่างเดี๋ยวเราเจาะรอบๆก็แล้วกันนะเอาวางประมาณนี้ ในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาตกแต่งภายนอกกันนะครับก็จะมีเทมตามด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ซึ่งขั้นแรกเราจะทำเป็นคุกกี้นะครับไม่ใช่คุกกี้ <laughs> พูดผิดทำเหมือนลูกอมนะครับลูกอมเอาด้านนี้ก็แล้วกันนะ ก็จะเป็นลูกอมสลับแดงขาวแดงขาวนะ ก็จะเอาความสูงประมาณนี้ก็แล้วกัน แบบนี้แล้วตรงส่วนพื้นนะครับเราก็จะวางน้ำแข็งนะครับ นี่ วางให้ดูแบบเป็นที่สเก็ตอะไรเงี้ยจากที่เป็นน้ำแล้วเข้าฤดูหนาวกลายเป็นน้ำแข็งไงแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าเราควรที่จะทำให้สูงขึ้นมาหน่อยทำให้ระดับชั้นมันต่างขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยต้นสนต้นสนนี่ก็เราก็จะสร้างมาเองนะทำแบบวางมั่วๆก็เหมือนรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะสามเหลี่ยม ก็ตรงนี้ด้วย ต่อไปผมก็จะวางแผ่นหิมะนะครับเพื่อที่จะให้ระดับของพื้นหิมะให้ดูแบบ ต่างกันไงเหมือนแบบหิมะส่วนนี้ตกเยอะส่วนนี้ตกน้อยอะไรเงี้ยจะได้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะก็วางรอบๆไปมั่วๆนะจุดไหนที่เป็นไม้เราก็ปิดไปด้วยในส่วนนี้ผมก็จะเอาขนแกะนะครับวางตกแต่งต้นสนนะครับเพื่อที่จะให้ดูเหมือนต้นคริสต์มาสนั่นเองนะวางเป็นจุดๆไป แล้วก็เพิ่มความสว่างด้วย glowstone แล้วก็ตามด้วยกล่องนะครับซึ่งกล่องนี้ก็เป็นกล่อง ในเทศกาลคริสต์มาสครับที่โมแจงเขาจะเปลี่ยนสีของกล่องให้เป็นเหมือนกล่องของขวัญ ก็เข้ากันเลยนะภายนอกผมก็จะตกแต่งประมาณนี้นะครับต่อไปเราก็จะมาตกแต่งภายในกันซึ่งภายในนี่ผมก็ยังไม่ได้คิดนะครับว่าจะตกแต่งประมาณไหนก็เป็นว่า แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูโล่งๆใช่ไหมครับก็เราอาจจะทำเป็นสวนด้านล่างที่ปลูกพืชหรือที่เก็บของขนาดใหญ่ด้านล่างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในแบบเอาชีวิตรอดนะวางสลับสลับกัน เดี๋ยวเราจะวาง เตาเผาด้วยนะครับเตาเผาเตาผิง ในส่วนตรงนี้ก็แล้วกัน Trapdoor ผมก็จะใช้อันนี้นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น โอเค ตอนนี้เราก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ กับบ้านในลูกแก้วในธีมคริสต์มาสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน ภายนอกว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราปรับไปตอนกลางคืนนี่คือแบบ มันใช่เลยนะครับ นี่ โอ้เฮ้ย มันดูแบบเป็นความคริสต์มาสคริสต์มาสนะ แต่ถ้าเกิดว่าคริสต์มาสหมดก็ให้เอา candy ออกแล้วก็ต้นคริสต์มาสออกก็จะเหลือแค่บ้านแล้วก็ต้นสนที่อยู่ในหิมะอะไรอย่างนี้นะก็แล้วแต่ภายในจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องธีมคริสต์มาสก็ได้บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจะเข้าบ้านยังไงนะครับก็ผมทำทางเข้าไว้เรียบร้อยนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังนั่นเองก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะทำทางเข้ายังไงนะครับนี่ทางเข้าก็จะเป็นประตูด้านหลัง แล้วก็ภายในตรงนี้อาจจะดูโล่งๆหน่อยนะครับก็อาจจะทำเป็นสวนหรือที่เก็บของอะไรก็ได้นะครับก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็ทางขึ้นไปตัวบ้านนั่นเอง นี่ แล้วก็ด้านบนเป็นห้องนอน แล้วก็ตรงนี้แม่คริสต์มาสเลยแต่ว่าหิมะตกเข้ามาข้างในไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ามีกระจกบังไงจริงๆลูกแก้วที่ข้างในมันจะเป็นหิมะเนี่ยถ้าเกิดต้องเขย่าอย่างเงี้ยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับบ้านหลังนี้กันนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะได้ดูอะไรกัน ก็รอติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะได้บ้านหลังนี้พี่สอนบ้านหลังนั้นหน่อยบ้านหลังนี้หน่อยอะไรอย่างงี้ก็ขอกันมาได้นะครับแต่ห้ามเล่นก็พอนะครับเพราะว่าผมทำคลิปช้านั่นเองนะแล้วก็จริงๆผมทำคลิปไปเยอะมากเลยนะครับบางคนก็ขอบ้านใต้ดินขอบ้านลอยฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ทำไปหมดแล้วนะครับก็ลองไปหาดูนะครับบ้านคาเฟ่อะไรเงี้ยก็ลอง search ดูนะครับช่องของผมนะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า บาย